สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอชีตานะคะ guideline ประจำวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ อ่า เป็นเพียงคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เนาะเลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เออ สี่ดาบ ช่วงนี้อาจจะดูนิ่งๆเนาะ นิ่งๆเหนื่อยๆเฉยๆ อยู่ใน safe zone เป็นของตัวเองเนาะไม่ออกมาจาก ที่ตัวเองเลยอะออกมานะคะ ออกมาจากพื้นที่ของตัวเองแล้วก็มุ่งหน้า มุ่งไปข้างหน้าค่ะ เดินตามหาความฝันของตัวเอง อย่าจมปักอยู่กับสิ่งเก่าๆ ไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านผ่านไปนะคะ กลับมาค่ะ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะเหนื่อยอึดอัดท้อแท้ สิ้นหวังอะไรไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นไรค่ะ อืมโฟกัสในเรื่องของการงาน คุณเองก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานเหมือนกันนะ เป็นคนมีไฟ มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด มี passion ในการทำงาน ทำงานเก่งค่ะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็ให้ save ตัวเอง save พลังงานตัวเอง จะทำอะไรก็วางแผนให้ดี คิดให้ดีนะ เห็นไหมคะ เนี่ย จะได้ เริ่มต้นงานใหม่ๆ จะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานนะ เนี่ยเห็นไหมคะไพ่ไป จะมีความโดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงทำเถอะค่ะ เช้าๆออกไปรับพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยเพื่อเติมพลังงานของตัวเองนะคะ เนี่ย คุณจะเป็นที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักนะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ ออกมาค่ะ ออกมาจาก safe zone ของตัวเอง โฟกัสค่ะ โฟกัสในเรื่องของการงานและมุ่งไปข้างหน้าค่ะ อย่าท้อ วางแผนให้ดี เรื่องที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณรู้สึก โศกเศร้าเสียใจนอยไม่ได้ดั่งใจใด ๆ ก็แล้วแต่วางแผนให้ดี คิดที่จะทำเริ่มต้น ริเริ่มจะทำอะไรรีบลงมือทำค่ะ แต่ที่สำคัญนะหลังจากนี้นะคุณจะโดดเด่นนะคะ มีชื่อเสียงค่ะ สำหรับวันนี้ guideline ประจำวันนี้ สวัสดีค่ะ